หรอกเปิ้นเป็นเพื่อนกันหมู่เดียวกันเนี่ยกับย้ำเปิ้นเปิ้นนั่นเปิ้นสมัยก่อนเปิ้นเป็นตุ๊เจ้าเป็นนักเทศน์เหมือนกันนะแต่ทีนี้อย่างว่าเนี่ยพี่น้องทั้งหลายโอ้จะเล่าให้ฟังไหนๆก็เล่าเรื่องนั้นโอ้เปิ้นป่าไผ่เปิ้นเป็นตุ๊เจ้าเป็นลูกศิษย์เฮาลอดเทศเฮียนเฮาไปเทศสองธรรมะด้วยเฮาสารพัดอ่ะพอดีจังหวะเปิ้นใช้ไข่สีขาลาเพศเรื่องของเรื่องเปิ้นเออไปโดนทหารท่านนายก ไปโดนทหารไอ้ว่ายายกล่อมจ้างว่าไปคัดเลือกทหารไปด้วยกันเนี่ยสุมาเตอะบัจเจโฆษณาชวนเชื่อเนอะกันแล้วแต่เนอะนี่อู้ฟังไปด้วยกันไปคัดเลือกทหารด้วยกันห้าคนห้าคนพี่น้องทั้งหลายสุมาเตอะนี้ไปว่าเขาไผ่เนอะบัดได้ว่าไผ่อู้ฟังบัดได้ไปถามเขาเตอะหมู่นั้นเป็นคนอีสานก็มีคนละปูนก็มีปากันไปเลือกไปไปเลือกทหารแล้วก็ปากันไปไหว้เฮาไปไหว้เฮาตึงหมู่นั่นเนาะเอาอีกยกตัวอย่างให้ฟังเอาก็บอกว่าเอาเอาพระไปบ่ะแล้วแต่บุญวาสนาสู่เตอเบยกำพระหนึ่งเอาไปเขาก็ได้ไปคนองค์คนองค์อีแม่เชื่อก็ห้าคนที่ไปนั้นรอดหมดมาได้เป็นทหารสักคนมีบ่าโอดคนเดียวมันบ่าเอาองค์เดียวอีแม่มันเอาไปแผงก่อนถามมันเตอะมันเอาไปถึงหมดตุลุงมันเลยบ่รอดไปขายจิ้นหมูรถหุ่มเดียวมันใช่ไง <laughs> ถ้ามันเอาไปอันเดียวมันก็จะรอดละก็แล้วแต่บุญบารมีเนาะเฮาแบบว่าอันเหมือนกับบ้านเฮาเนี่ยเวลาอยู่เรื่องเนี่ยเนี่ยไปสอดวัดบุญจาเตียนกันอย่างสปาเนาะไอ้เนาะธรรมดาเนาะพ่อหลวงนอกกำนันเขามันเป็นเรื่องปกติวิสัยพี่น้องทั้งหลายปกติต่อผ่านนันอกอดไปแต่ตอนที่เปิ้นผ่านนันอดไปนี่นะตุ๊ลุงมีอเมริกาผู้ไหนพี่น้องตุ๊ลุงบ่ต้องกลัวเรื่องโควิดโควิดบ่ต้องกลัวตุ๊ลุงผ่านมาแล้วพี่น้องผ่านโรงพยาบาลฝรั่งมาสามโรงพยาบาลแล้วมาถึงเมืองไทยผ่านเมืองไทยที่กรุงเทพทำกับหนึ่งมาถึงเชียงใหม่ผ่านหงยาแห่งหงยาหนึ่งพี่น้องตอนไหนรับรองมีไม่ต้องกลัวไอคอนไอแคถ้าจะกลัวกลัวหมู่เดียวกันนี่ที่นั่งด้วยกันนี่หมู่บัฉีดวัคซีนวัคแสนี่กลัวหมู่นี้อันนี้ไม่ต้องกลัวหลักฐานมีหมดพร้อมหมดอยู่ในนี่และปัจจัยว่าอันนี้เนี่ยนั่งในนี่ฝากท่านนายกตัวพี่น้องอสมตัวเนอะอสมมาหมู่อสมมาวะมาเนาะหมู่อสมสมแม่วันนี้นะหมู่กับจัดนุงลายนี่นะอ๋อเขาสอบหมู่อสมนี่นะไล่ความหม้อความไหบ้านเปิ้นบ้านมันมีก็หนอนยุงอ่ะโอ้ท่านลูกลูกมันบัดสบายเป็นยังอ่ะไข้เลือดออกแม่มันเป็นยังอ่ะอสมลาออกอย่า เนี่ยฝากไว้เนอะถ้ามีหมออนามัยหรือพี่น้องอันนี้อู้ดีแต่นะตุ๊ลุงตรวจที่เมืองนอกนี่นะพี่น้องทั้งหลายสามเตื้อนะที่เมืองนอกนี่นะบ้านเฮานี่บัดได้ว่าฮื้อนะพี่น้องทั้งหลายแต่อันพี่น้องหูก่อการสวกหูดังนี่นะพี่น้องเมืองนอกก็มันจะยะอันนะท่านนายกเปิ้นสวกเหมือนกันแต่เปิ้นบัดเจ็ดสวกเข้าไปลึกเปิ้นจะสวกเข้าประมาณนิ้วหนึ่งก็คงบ่พอถึงไงเปิ้นนะแล้วเปิ้นควนดินี่พี่น้องดึงสองข้างแล้วก็เปิ้นก็ที่คอนี่นะเปิ้นก็มีแหมอันนึงเปิ้นก็จอบไปในที่คอเฮานี่เปิ้นบ่ถึงเปิ้นบ่ถึงลิ้นปีเฮานะเปิ้นบ่ถึงคอหอยเฮานะเปิ้นเอาตรงในปากเขานี่เอาคอยคอยแล้วเปิ้นก็เอาไปเปิ้นก็เอาไปอันตรวจเปิ้นเป็นอย่างนั้นกรุงเทพนี่เปิ้นก็เนี่ยอย่างเดียวกันแบบเมืองนอกเลยแบบเมืองฝรั่งเลยพี่น้องแต่เฮามาแถวบ้านเฮาเนี่ยสุมาจะไปว่าอันเด้อเอาไม้ซุกหูดังเออเออเออก็มึงยังบัดซุกมึงพ่องเออเออก็อะไรก็โดนละหมูแตงดังควายเนี่ยโดนละก่ะเนี่ยจะไปซุกเลิกเกินแล้วไปอ่ะเนี่ยเพดานหูดังมันมีอย่าถ้าเอาซุกเข้าไปนะบางคนเลือดพอออกอ่ะซุกเข้าไปจนก็เนี่ยตุ๊ลุงที่เชียงใหม่นะที่ไหนบอกบอกกับโรงพยาบาลอย่างบอกก็ซุกเฮาก็จ้างเออไปเอาครับมาหามาแล้วก็เมินเนี่ยนั่นนะเนาะหมอกเฮียก็ปอละกะบัดใจว่าเฮ้อนะตุ๊ลุงผ่านมาหมดแล้วบอยยังไงบอยนี่พี่น้องทั้งหลายตุ๊ลุงผ่านมาหมดบาดดีแต่มีหยังโรคภัยไข้เจ็บนะก็เนี่ยประตูยังไปอู้กับล่างบ่ว่าเล่นบ่ได้ว่าเล่นบ่ได้ไปเครียดเนี่ยเปิ้นบอกว่าคนเขาอย่างก็จ้างแม่ไกลจากโรคภัยไข้เจ็บอย่างตุ๊ลุงนี่อ๋อหกสิบเจ็ดปีพี่น้องเกิดสองสี่เก้าเจ็ดพี่น้องป้านานก็เต้าตุ๊ลุงนะกะเก้าเจ็ดก่อเกิดพศหยังเก้าห้าก็ว่าอย่างมาเท่าเอาว่าเท่าเลยเฮาเก้าห้าเนี่ยอีป้อยแม่เขาเขาเกิดมาจัดนี้นะหวังสุขภาพอันดับแรกนะอันดับแรกต้องมาก่อนบ้านเวลาฟังธรรมเนี่ยตุ๊ลุงต้องง้อกับคนเป็นความเครียดเนี่ยมันจะบดีโรคตุ๊ลุงก็เลยบ่ฮื้อคนเครียดนะโรคเครียดเป็นโรคบดีการใช้ชีวิตนะท่านในเมืองนอกนี่นะแทบเหมือนบ่มีอย่างเกิดขึ้นทั้งๆที่อเมริกาวันละแสนนะติดวันละแสนพี่น้องหลานเขาก็อยู่ลีนี่มาได้เนี่ยเขาก็เป็นหลานเขานะพี่น้องทั้งหลายเนี่ยพี่ของโอ๊ตเนี่ยพี่สาวของอันนันโอ๊ตเนี่ยพี่น้องตลาดยูลีเนี่ยมาด้วยกันลูกอเมริกาเนี่ยจะปิกมันพูกเนี่ย มาด้วยกันปิกวันพุธพันโมเฮาหมู่ท่านตรวจนี่วันพุธนี่หมอเปิ้นนัดไปตรวจพ่อปี้เขาเป็นพยาบาลอยู่รูพี่น้องทั้งหลายเป็นพยาบาลอยู่เมืองแคลิฟอร์เนียปุ่นแคลิฟอร์เนียปุ่นตั้งนี้หมอเปิ้นนัดที่โรงพยาบาลโรงพยาบาลเซ็นทรัลวันพุธนี้ต้องไปเช็คเช็คหูดังเช็คปากอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วต้องเอาใบเนี่ยไปซื้อตั๋วเครื่องบินก่อนมันถึงจะขึ้นได้ถ้ามีใบนี่มันได้นะพานพี่น้องทั้งหลายเพราะอันต้องไปกลัวกลัวมูเดียวมูที่แบบให้ความร่วมมือเนี่ยเน็ตบ้านเรานี่เนี่ยเวลาเราไปไหนเนี่ยอันก็เราจะต้องใส่อันนี้เพื่อนเขาว่า face shield อย่าถ้าเราถ้าเราใส่ face shield นี้เนี่ยนะพี่น้องทั้งหลายเราก็บ่เอาอันผ้าอนามัยอันหน้ากากอนามัยตืดอยากอนามัยเอาตุวุฒบเลขาวแล้วพี่น้องถ้าเขาก็ต้องเอาออกเองมันมันมันอย่างมันบัตรนัดมันอิดอย่างอีป้อตะกี้นะก็ตุลุงเอานี้ออกเลยละแค่หันหน้า แค่หันหน้าเขาเนี่ยเพื่อนบอกว่าเขาฟังอย่างเขามีความสุขก่อนละความสุขเกิดขึ้นที่ไหนที่ใจถ้าใจแม่เขามีความทุกข์นะมันต้องหวังความสุขที่จะเกิดมันทุกข์เพราะอย่างความอิจฉาตาร้อนเปิ้นเพราะฉะนั้นอย่าอิจฉาตาร้อนเปิ้นริษยาเพราะเขาดีทนไม่ได้ริษยาเพราะน้ำใจไม่เกื้อหนุนริษยาเพราะอาฆาตขาดการุณริษยาเพราะขาดบุญทุนเมตตาคนอิจฉาเปิ้นอย่าหวังเลยความสุขมันเกิดในใจนั่งในนี้นะสุมาเตเนอตุลุงตุปีตุน้องครูบาอาจารย์ถ้าถึงอายุพรรษานี้เขาแก่หรือเปิ้นกันแล้วกันเถอะแต่เขามียศถาบรรดาศักดิ์เขาตุบดายตุ๊ปะเหี้ยวอยู่ปะเหี้ยวสิบเจ็ดปีแล้วมาเดือดร้อนสักอย่างแม่บ้านพันลงเขาเดือนเจ็ดพันกันเขาจ้างเนี่ยอู้ตัวหน้าไฟนี่ไฟฟ้าก็หาคนเดียวตีตอนฮับสถานเจ้าบ้านนี่นะแต่งห้องแอร์ไว้แหมซ้ำอ่ะบรรจุได้ประมาณหกสิบคนห้องแอร์เนี่ยหกสิบคนเก้าหมื่น บี ที ยู ท่านนายกมีห้องน้ำห้องส้วมกาแฟกาแฟโอวัลตินข้าวหนมนมเนยเขาบริการหมดลงทานเขาก็มีลงทานเขาตึงวันมีตึงวันลงทานเขาเป็นโรงทานก๋วยเตี๋ยวอีแม่เขาไปเนี่ยไม่แน่นะถ้าไปมาคนสองคนนี่เขาเลี้ยงเลยถ้าสิบคนนี่ถ้วยสามสิบมันหลายอะก็สู่กินสองถ้วยอยู่แล้วหอมสาวมีหมดบ้านคนเขาอย่างกันจ้างเขาบริการประชาชนถ้าอีแม่เพราะตุ๊เจ้ามันรวยกันก็ถ้าอีแม่เขาบายิบยื่นให้เขาเขาจะเอาที่ไหนมาแปลงเอาที่ไหนมาซื้อการน้ำกาไฟเดือนสี่ห้าพันด้านว่าดีแต่มาจากอีป้อยแม่เพราะอันบุญนี่เขาถือว่าเขาเป็นคนที่มีบุญหน่อยบุญคืออย่างอีแม่เขาเนี่ยศรัทธาเขาอะอ๋ออีแม่เขาศรัทธาเขาเขาเกิดเป็นคนมีบุญบุญมันเกิดขึ้นที่ไหนอะก็คิดอย่าไปยุ่งอย่างกับหมาฟังแบบฟังเมากับหมาเบ้ยนะมีสปะโลกมนุษย์อะไรอย่างแกงโฮกแล้วนะบางคนเขาอย่างกระจ้างบางคนว่าเวลาเขาอยู่ด้วยกันต้องเครียดอย่างสักอย่างนะทุกลงก็อยู่ของไปทุกลงอย่าจ้ามันเถอะสมปองก็ซีกไปละไพวันก็ซีกไปละว่ายังกับจังว่าเหลือก็สมศักดิ์ อยู่ไปกับเจ้าบ้านไปอีแม่อีพ่อเขาฮักม่วนบ้านคนเขาอยู่ที่ไหนก็จ้างเพราะความสุขมันเกิดขึ้นในใจ อย่าไปเครียดโรคเครียดเป็นโรคบดีคนใดเครียดนั้นหนึ่งเจ็บหัวสองความดันสามหัวใจสี่กระเพาะห้าเบาหวานหกไปเหี่ยวหุ่น เพราะแต่กะ คนเขาอย่างกันจ้างเถอะเนี่ยทัดทัดบ้านอันปงทุ่งนี่บ้านอย่างนี้ทัดบ้าน ถัดไปนี่บ้านอย่าง บ้านโป่งเหมือนกัน แต่นี่ปะท้องโป่งทุ่งแต่อันนั้นเออตำบลกันตำบลโป่งทุ่ง แต่นี่บ้านนี่ชื่อหมู่บ้านบ้านอย่าง บ้านโป่งทุ่งแล้วถัดไปเป็นบ้านโป่ง อ๋อ เนี่ยพี่น้องแต่ละเขาอยู่ด้วยกันฮักกันแป้งกันยิ้มแย้มแจ่มใสใส่กันอู้กันลงทรงกันปอ บางคนอู้จ่าบะม่วน พี่น้องเล่าควันกันจุจี้จุจี้ นั่งในนี้ก็ท่านจะมีเฮาก้าอู้เล่นนี่แม่พ่ออย่างตั้งแต่เขาโลดมาตู้พี่ตู้น้องเขาโอ้ยิ้มแย้มแจ่มใสแต่ละองค์แต่ละท่านอุ้มมุนมันม่วนนะมันมีแต่ความรู้สึกดีๆต่อกัน เขาเตียวเข้ามาอีแม่คนนั้นตักอีพ่อคนนั้นตักมาว่า อีพ่อเขาคนนั้นกำกล้องมาถ่ายอีพ่อคนนี้มาถ่ายมันมีความสุข นี่คือความสุขที่แบบต้องได้ใช้เงินสักบาท ถ้าเป็นไปถ่ายหมู่ดอยสุเทพเชียงซาวก่อนนะอย่าบอกให้ฟัง อันนี้หมอหอมสักบาทก็ยังได้ถ่ายอยู่ว่ะ เนาะ ความสุขมันเกิดขึ้นที่นี่ เขาถึงกล้าอู้เล่นอีแม่อีพ่อเขาตั้งแต่ตุ๊พี่ตุ๊น้องครูบาอาจารย์ไปถึงท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านท่านนายกท่านรองท่านประธานคณะผู้บริหารยิ้มแย้มอีแม่เขา แต่ถ้าคนใดนั่งอย่างนี้เขาตักเนี่ยถูกมาถ้าคนใดเป็นกำเกิดนี่นะ อย่างจังซอ เดินมาปานนี้เป็นดีใครหัน ใบร้อยใบปันนะมีไหนเราเจ้านี่ พอไปพอมาแล้วตั้งเมื่อจะเจ้าปะกะคนเฒ่าหอมกะใบสาวเว้ย น้อยกี่ต่อสักกำบะ โอ้โห เขามันจะจ้างซอเขาอู้ฟังได้เขาก็เล่น เขามีความสุข ได้กะความสุขเกิดขึ้นที่ใจอ่ะ คนบางคนอุ้มม่วน บางคนงามมาได้รวยมาได้มีเงินมาได้ปากบ่ม่วนนะบ่นานลงเกิด นั่งในนี่ก็ไทยมีเนี่ย เดี๋ยวปตักจะดีตัวมาหลายก็สี่ห้าคน บ้านอยู่ไหนอะทุ่งปง เออปงทุ่งนี่กะ ปงทุ่งกะลูก บ้านไหนปงทุ่ง ข้อแรงก็อย่างที่หลับ ลำบากเออมอกจิ้นนะกะ มันปอดมันสั้น มันมีความสุขท่าน ถ้าใครมีความสุขอู้กันโล่งๆปิยวาจาหายไปไหนอย่างตุ๊ลุงว่านั่นปิยวาจาตาหูจมูกลิ้นกายและจิตใจปากเขามันกินพริกกินเกลือกินเพชรกินเค็มกินส้มกินหวานหมูมากาไก่อ่ะ งัวเป็นตัวควายตัวเพ่ใส่เขานี่หมดอันเนี้ยพอเพ่เนี่ย อันเนี้ยเน็ต เล่าขวัญคนนั้นเล่าขวัญคนนี้มีความสุข อันหมู่เฮาหมู่ตั้นทั้งหลายลงกึดใจเฮือดีแต่อีแม่พอแพ้กลับไปพออีน้อยนั่นนี่อย่างพอแพ้ พากลับไปพออีน้อยนะหมอ เอาละมันเป็นไรละ เฮาก็พอด้วยมันเอา นี่อย่างลูกมามาไม่ไม่น้อยมันมาหาปู่ให้มาโอ้ดีแต่นะมาหาปู่ให้ลูกโอ้ อนุโมทนาลูกเนอมามานี่คือปู่นี่ลูกโอ้สาธุสาธุเดี๋ยวเดี๋ยวเอาของขวัญไปลูกมานี่เอาของขวัญของขวัญน้อยน้อยมานี่มานี่ อ่ะลูกอ่ะ ทุจ้าทุจ้าก่อน ทุจ้า ไปมาใบไปมาใบ มาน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  นายก ยังเฮียนละอ่อนพ่อ นายกมาเฮาหุ้ยหาเรื่องนั่งหลังมาด้วย <laughs> แม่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 เขาไปเครียดเนี่ยมาแล้วมาหายตะกี้ตุลุงอู้ถึงไหนก็ลูกว่าเอ๊ะบุงเขาเออคนเฮาไปเล่าขวัญกันเปิ้นว่าอยู่ที่ไหนอู้กันลงทรงกันปอปากเฮามันกินพริกกินเกลือแต่ก่อนละตึงวันตึงวันนี่นะท่านคนเฮาจุกันหลอกลวงกันนักหนาปาป้านพิสินข้อสี่นะปิยวาจา อู้กันโล่งทรงกันปอกะ อู้ม่วนม่วนกะคนนี่นะถ้ารวยแต่แต่มันบัดเต้าใดมูเฮมเฮเฮมเฮนี่นะเอ็นเนี่ย สังเกตพอเถอะ เดี๋ยวตักจะดีตัวมาหลายก็ สี่ห้าคน บ้านอยู่ไหนทุ่งปง เออปงทุ่ง บ้านอยู่ไหนปงทุ่ง เขาอะไรกับอย่างอะจีลาบ ลำว่าเออมอกจีนนะกะเนี่ย มันมันแบบม่วนท่าน เขาใครฮือเปิ้นฮักเขาต้องอู้ม่วนม่วนกะ โอ้แต่ลง เป็นน้องทั้งหลาย แต่คืนเอาไปเทศประแดดอ่ะเอาว่าบางคนมันจะนั่งเนี่ย อีแม่นั้นมันเจ็บเขี้ยวกะไอ้แบบ <laughs> ตัวลงมันจึงมีสปะผมไปเทศ อู้ม่วนม่วนนั่นกับปิยวาจาเสน่ห์อยู่ที่ปากเสนียดอยู่ที่ปากอู้ฮือปันหักอย่างนักจากหวังอู้ฮือปันจังกับเดียวก็ได้ครับปากเขามันกินพริกกินเกลือแต่ก็ละ อยากดีมีจนอยู่ที่นี่หมดอ่ะท่านใครฮือปันหักเขาก็ที่เนี่ยใครฮือปันจังเขาก็เนี่ยใครได้อย่างของเปิ้นก็อยู่ที่นี่เพราะคำอู้นี่มันสำคัญ อู้ดีๆนะกะ อันตัวมาหลายก็อ๋อเปิ้นกะสี่ห้าคนอย่างเงี้ยเปิ้นว่าพอป้อใจพอที่ไหนพอป้อใจพอที่ขนพอแม่ยิงโอ้น้อยเออเออเออขอบคุณนะลูกเนอเดี๋ยวก่อนลูกมานี่ก่อนมานี่ก่อนมาเอานี่เอานี่อ่ะเอานี่ไปน้อยน้อยมาเอานี่ลูก น้อยมาเอานี่อ่ะ